วันนี้อาจารย์จะมาแนะนำวัตถุดิบที่พิเศษมากๆชนิดหนึ่ง
今天我给大家介绍一种奇特的食物，就叫姜黄，
เรียกว่าขมิ้น มีประโยชน์กับสุขภาพเราเป็นอย่างมาก
对我们的健康特别有帮助。首先有
อย่างแรกเลยมีฤทธิ์ต้านการอักเสบและลดอาการปวด
消炎止痛、防癌抗癌、
ป้องกันและต่อต้านมะเร็ง
防止大脑退化，
ป้องกันภาวะสมองเสื่อม ดังนั้นทานขมิ้นเป็นประจำจะทำให้มีสุขภาพดี
所以经常吃姜黄，健康寿又长。
อายุยืนยาว ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงปรมาจารย์จินโพธิกับการดูแลสุขภาพ
欢迎你来到金菩提养生。
ชาวอินเดียได้มีการใช้ขมิ้น
印度人呢，早在四五千年之前
มาเป็นเวลาสี่ถึงห้าพันปีก่อนแล้ว
就已经使用姜黄了，尤其是
โดยเฉพาะข้าวแกงกะหรี่
咖喱饭，
ในกะหรี่จะมีส่วนผสมของขมิ้น
咖喱之中一定是配有姜黄的。
ตอนนี้การแพทย์แผนตะวันตก
现代西方医学啊，
ให้ความสำคัญกับการวิจัยขมิ้นมาก
非常重视姜黄的研究啊。
สารสำคัญในขมิ้นคือสารเคอร์คิวมิน
姜黄中最宝贵的是姜黄素，
สารเคอร์คิวมินมีประโยชน์ต่อร่างกายมนุษย์มาก
姜黄素对人体的好处太多了。还有
ขมิ้นมีสีเหลือง
姜黄的姜黄，它首先是黄色的，那这个黄色呢，
สีเหลืองในแพทย์แผนจีนปากว่า
在中医
และธาตุทั้งห้า
八卦五行之中啊，
มันคือใจกลางธาตุดินโบ
它是中央的一个土，
ซึ่งมีประโยชน์ต่อม้ามและกระเพาะอาหารมาก
它对于脾胃特别有帮助，什么胃炎呐、胃溃疡啊、十二指肠啊、
โรคกระเพาะ แผลในกระเพาะ แผลที่ลำไส้เล็กส่วนต้น
幽门杆菌呐，
เชื้อเอสไพโลไล
这些都是很有作用的。
ที่กล่าวมามีประโยชน์ทั้งหมดดังนั้นทานขมิ้นมากหน่อย
所以呢，多吃点姜黄对身体的炎症啊，
ช่วยลดการอักเสบของร่างกายจะช่วยในเรื่องของการป้องกัน
一定起到一个很好的预防和治疗作用。
และการรักษาได้ดีมากร่างกายของเรามีการอักเสบมากมายเช่นข้ออักเสบ
我们身体很多种炎症，比如说像关节炎、
เกาต์
痛风啊、脚痛，
เจ็บเท้าอาการไหล่ติดก็พบได้บ่อย
这个五十肩呐是很常见的。经常痛起来，这个肩膀又举不起来，又梳不了头，
พอเจ็บขึ้นมาก็ยกไหล่ไม่ได้ จะหวีผมใส่เสื้อผ้าก็ไม่สะดวก
甚至穿衣服也不方便，
จะทำอะไรก็ทำไม่ได้ทุกข์ใจมาก
干活更不行。哎呀，那个心情啊，痛苦极了，
ทำอะไรก็ไม่สะดวก
太不方便了。那姜黄对它
ขมิ้นมีประโยชน์กับอาการเหล่านี้
是很有作用的。
ขมิ้นยังมีประโยชน์ต่อการอักเสบในระบบการหายใจ
姜黄对呼吸道的炎症也很有作用，比如说
เช่นโรคหอบหืด
像哮喘、支气管炎、
โรคหลอดลมอักเสบ ปอดอักเสบเป็นต้น
肺炎等，对于皮肤的问题，
และสำหรับโรคผิวหนัง
像湿疹呐、
โรคผื่นแพ้อักเสบและภูมิแพ้ทางผิวหนังก็มีประโยชน์มาก
皮肤过敏呐，都很有效。
มีคำโบราณกล่าวว่าปวดฟันไม่ใช่โรค
有一个俗话说：" 牙痛不是病，痛起来要了命。"
แต่ถ้าปวดขึ้นมาก็แทบตายในอดีต
这古印度人呢，就那个姜黄粉哈，
ชาวอินเดียเอาผงขมิ้น ทาลงบนฟันที่ปวด
抹到那个牙痛的那个地方，
อาจมีประโยชน์ในการช่วยลดอาการปวดและการอักเสบได้คุณว่ามหัศจรรย์ไหมล่ะ
可能起到了这个止痛消炎的作用。你说神奇不神奇？姜黄素
ประโยชน์ของสารเคอร์คิวมินที่มีต่อร่างกายมนุษย์มากที่สุดนั่นคือ
对人类最大的贡献，那就是
ช่วยป้องกันและต่อต้านมะเร็ง
防癌和抗癌。它对于癌症呢
มีฤทธิ์ ยับยั้งมะเร็งได้ดี
有相当强烈的抑制的作用。
ทั้งมะเร็งตับ
那么对于肝癌、胰腺癌、
มะเร็งตับอ่อน มะเร็งทางเดินอาหาร
肠胃的癌症，还有乳腺癌，
และมะเร็งเต้านมล้วนมีประโยชน์ดีมาก
都是有很好的作用。姜黄素
ประโยชน์อย่างที่สามของสารเคอร์คิวมิน
对我们第三大作用，就是关于
คือสามารถ
能够帮助我们
ช่วยป้องกันภาวะสมองเสื่อมได้
防止脑退化的作用。
พอคนเราอายุเข้าวัยกลางคน
当人到中年之后啊，这个我们这个记忆力啊，
ความทรงจำก็มักจะถดถอยลงเป็นอย่างมาก
时常退化的非常厉害。
เช่นพอออกจากบ้านก็มาคิดว่า
比如说刚走出家门，就想，哎，我我锁门了没有啊？
ได้ล็อกประตูบ้านไหมนะ พอหันกลับมาก็ลืมดึงกุญแจออกมาอีก
甚至是再一扭头又忘了拔下钥匙来了，
มักจะเป็นแบบนี้บ่อยๆขี้หลงขี้ลืมและลืมไวด้วย
经常是这样，丢三落四的，一眨眼就忘记。这就是脑退化的明显的一个标识。
นี่คือการบ่งบอกว่าสมองถดถอยชัดเจน ถ้าทานขมิ้นบ่อยๆสมองก็จะกลับไปเป็นวัยรุ่น
经常食用姜黄呢，就使我们大脑保持青春的状。
状态，
ไม่ถดถอย
不退化、
ไม่แก่
不老化，
จะป้องกันโรคอัลไซเมอร์และสมองเสื่อม
会预防老年痴呆、大脑退化，
โดยเฉพาะโรคพาร์กินสันที่น่ารำคาญ
尤其是那个讨厌的帕金森病，我们经常食用它
ถ้าเราทานบ่อยๆถือเป็นการป้องกัน
就会预防。
เคอร์คิวมินยังเป็นตัวเร่งให้เกิดความสุขด้วย
其实姜黄素啊，还是一种幸福催化剂，
ทานบ่อยๆ
经常吃呢，
จะไม่ซึมเศร้า
就让人不抑郁，
กินเสร็จก็รู้สึกมีความสุขคุณว่าดีไหมล่ะ
吃完就有幸福感，你说这好不好呢？姜黄的吃法
วิธีการกินขมิ้นมีหลายแบบมาก
是多种多样啊，比较灵活多变。
ปรับเปลี่ยนได้ค่อนข้างหลากหลาย เช่นดื่มกาแฟคลุกกับสลัด
比如说喝咖啡呀、拌沙拉呀、蒸花卷啊、
มันโถม้วนนึ่ง
做成咖喱饭呐、煮姜黄饭呢，
ทำเป็นข้าวแกงกะหรี่ ข้าวคลุกขมิ้นได้ทั้งนั้น
都是可以的。
แต่จุดสำคัญที่ต้องเตือนเลยก็คือ
但是最重要的提醒呢，一些要害点啊，吃姜黄的时候啊，
ตอนกินขมิ้น ต้องกินผสมกับน้ำมัน
和油混着吃，
แบบนี้จะดูดซึมสารเคอร์คิวมินได้ง่าย
这样的话呢，就容易吸收这个姜黄素。比如
เช่นกินคู่กับนมเปรี้ยว
搭配酸奶
หรือน้ำมันมะกอก
和橄榄油一起吃非常好。
ดีมากๆและก็ตอนกินขมิ้น
另外呢，吃姜黄的时候呢，呃，建议你呢
แนะนำให้คุณกินคู่
要搭配这个黑胡椒粉
กับพริกไทยดำ
一起吃，这样呢就促进
แบบนี้จะกระตุ้นให้การดูดซึมสรรพคุณจากเคอร์คิวมิน
我们吸收姜黄素的这个作用，能提升到
เพิ่มขึ้นยี่สิบเท่า
二十倍啊，
สำคัญมากๆ
非常重要
จำได้แล้วใช่ไหม
啊，记住了吧？
มีคนถามว่า
有人问，每天吃多少姜黄粉
กินผงขมิ้นวันละเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสม
就比较合适呢？通常来说呢，
ปกติแล้วมากสุดประมาณสาม
一天呢，
กรัมต่อวัน
呃，最多三克左右。那还有人问，是不是说每个人都可以吃？
ยังมีคนถามอีกว่าใครก็กินได้ใช่ไหม ไม่ว่าจะเป็นอาหารชนิดไหน
任何一种食物都不一定适应所有的人。
อาจไม่เหมาะกับทุกคน ถ้าคิดว่าตัวเองมีร่างกายที่พิเศษ
如果觉得身体有一些呃奇特性的人呢，
ให้สอบถามแพทย์ก่อนค่อยกินก็ไม่สายเกินไป
最好先咨询医生再吃也不晚。
วันนี้จะขอแนะนำสูตรอาหารจากขมิ้น
今天为大家介绍两种姜黄食谱，
ทำง่ายสะดวกแถมอร่อยอีกด้วย
制作的时候又简单还特别美味。
ก่อนอื่นขอแนะนำมิลค์เชคขมิ้นโพธิ
首先推荐的是菩提姜黄奶昔。
เตรียมเครื่องปั่น
准备一个搅拌机，
ใส่แอปเปิลหนึ่งลูก
加入苹果一个，原味酸奶
โยเกิร์ตรสดั้งเดิม สองร้อยห้าสิบกรัม
两百五十克。注意
ให้ซื้อโยเกิร์ตที่มีไขมัน
要买含脂肪的酸奶，为了姜黄更好的吸收。
เพื่อการดูดซึมขมิ้นได้ดีขึ้น ผงขมิ้นห้ากรัม
姜黄粉五克，
น้ำมะนาวห้ามิลลิลิตร
柠檬汁五毫升，
ใส่มากได้นะแต่จะเปรี้ยวได้
多一点也可以，都是酸的。
น้ำสิบห้ามิลลิลิตร
水十五毫升，
ผงพริกไทยดำเล็กน้อย
黑胡椒粉少许。
ปั่นวัตถุดิบทั้งหมดให้เข้ากัน
把所有的食材用搅拌机搅拌均匀，就做好了。
ก็เป็นอันเสร็จ มิลค์เชคสูตรนี้สามารถทานได้สองคน
做出来的奶昔可供两人饮用。这款奶昔
รสสัมผัสดีมากอร่อยสุดๆ
口感很好，特别好喝。
อาจารย์จะแนะนำสูตรอาหารอีกอันนะ
我再为大家推荐另外一个姜黄食谱，
ชื่อเมนูว่า
叫做菩提八仙豆酱，
ฮัมมูสแปดเซียนโพธิอร่อยมากๆเหมือนกันเตรียมเครื่องปั่นใส่ถั่วลูกไก่
也特别好吃。准备一个搅拌机，放入鹰嘴豆
สองร้อย กรัม
两百克，
น้ำมันมะกอก
橄榄油
สิบห้ามิลลิลิตร
十五毫升，
น้ำมะนาวสิบ
柠檬汁十毫升，蒜一瓣，
มิลลิลิตร กระเทียมหนึ่งกลีบ ผงขมิ้นห้ากรัม
姜黄粉五克，
น้ำ หกสิบมิลลิลิตร
水六十毫升，
โยเกิร์ตรสดั้งเดิมหกสิบ
原味酸奶
กรัม
六十克，再加上一点盐
ใส่เกลือและพริกไทยดำเล็กน้อย
和一点黑胡椒粉，
ปั่นวัตถุดิบทั้งหมด
把所有的食材用搅拌机搅拌均匀，
ให้เข้ากัน จากนั้นใส่แมคคาเดเมียบด
再往豆酱里加入六颗
หกเม็ดลงในฮัมมูส
夏威夷果碎，
ฮัมมูสแปดเซียนโพธิก็ทำเสร็จแล้ว
菩提八仙豆酱就做好了。
ปริมาณนี้ทานได้
做出来的分量
สองถึงสี่คน
够二至四人食用。
ฮัมมูสที่ทำเสร็จสามารถใช้ผักขนมปัง
做好的豆酱可以用蔬菜、面包、
คุกกี้จิ้มกินได้
饼蘸着吃，
หรือคลุกกินกับข้าวก็ได้เหมือนกัน
平常吃饭的时候也可以拌着吃，吃起来特别香。
อร่อยมากๆ แนะนำให้คุณลองดู
各位呢一定要试一试。
姜黄的好处多吧？
ประโยชน์ของขมิ้นเยอะเลยใช่ไหมล่ะ กินขมิ้นบ่อยๆทั้งสุขภาพดี
所以经常吃姜黄，
อายุยืนอีกด้วย
健康寿又长。
ถ้าคุณชอบคลิปนี้ของอาจารย์
如果你喜欢我这个视频，
เชิญชวนกดไลค์
欢迎你点赞、
กดติดตาม
订阅，
ไว้เราเจอกันใหม่ อีพีหน้า
下期再见。